บา นนี้ ใน ตอนนี้ ก่อนสิไกล กันนี้กะบ่มี นอยังแล้วเสียเทียมพรสอนทรง สาธุเด้ออานิสงส์ดอกสวนนี้ให้ไปเส ว่าสองทาง อินนา ให้เกตดวงวิญญาณคุณตาหันคุณพ่อชัยผู้กองชนะคอยนี่แล้วผู้เพิ่นตายโน ไปแล้ว ตาหัน พ่อชัยเอ้ย มาเอาบุญนอไปจาง ย่างไปเมืองถึงสวรรค์เอาไปฟันนรกให้มนเพทาไล่มาง ว่ามาเดือ มาเอาบุญโน ไป จาง โยมพิบาล ท่าน ผู้ใหญ่ พ่อเอ้ยพ่อจ้างให้เพิ่นดอกพาไป เมืองวิมาน นอผ่านฝ่า ไปคอย ถ้าอยู่สวรรค์ คุณตา คุณพ่อใจ เตสองเจ้า ตายจากนั้น พ่อเอ้ยพ่อ ไฟ มันเผา ย่างจุดจี นอจุดจี ตา เนื้อพอใจเอ้ย เหลือตั้งแต่ อัฐิมี แต่หู ทายเจ้าพอให้มวนลูกเต้าหลานหน่อยได้ลำเยี่ยม บาดบ้านเพิ่นไปให้ก็ยังหูเต่ามา ตานเอ้ย บาดบ้านเพิ่นไปนา ก็ยังหู โนเต่า ลายาม พอใช้ ตายไปแล้วอยู่ใส่เด พ่อ เอ้ยบัดเจ้า ตายไปแล้วอยู่ใส่โน มีสิริควายมือนั่นมือนี้คอยแล้วสิเป่าได้ โอ้ ความตาย ไม่น่า เลย จะเขียน ค่า อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มา จุราชมาพระ ทานให้จากกัน โอ้ วันวานยังหวานอยู่คู่เชยชม ลมจะ ช่วยพัดพา ข่าวนี้ เถิด จงบังเกิดถึง ตาหัน พ่อชายผู้กองชนะที่ห่วงหา บอกด้วยนะ ว่าลูกนั้น ยังคิดถึงทุกเวลา ซึ่ง ถึงตราในสวง อกเปี่ยมล้นคุณ ละคุณตาหัน พอใช้ เอ พ่อ เอ๋ยพ่อลูกหลานเจ้า คิดเห็นคราวแต่ข้างมีชีวิตนำกันอยากสนองบุญคุณอย่างมาหัน อาจนั้นตื่น พ่อ ปัดตายโนไปจอยลูกเจ้าเป็นกำพร้าหลานสิเป็นกำพอยอยู่เกี่ยมบ้านละเมืองเงินสารก็เปลี่ยนเป่า ละคุณตาหันคุณพ่อชัยเอ้ยมรดกนอพ่อเจ้าสร้างเปียงไว้ ได้ลำเยียง เมื่อนี่โน ลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งกองบุญมีพาเวน ได้ย่อมา เชิญ เอาดวงวิญญาณ เจ้า ว่ามา เด้อ พ่อเอ้ยพ่อ ว่ามาเด้อขันเมนอยู่ภาคพื้นคอยหวยขึ้นกลับอย่าได้ไป ไล่ลับที่บุญ อยู่ทางนี้ ธรณีอยู่ทางใต้ สาธุเด้อ ไข ประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณคุณตานคุณพ่อใช้ผู้กองชนะคอยนี่ให้เล่าฝ่าวดอกเตา มา สาธุเด้อ คันเดือนมืดขอให้ขี่มาสัมมาเด้อคันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพายกายน้ำโนน ดอกไว้ ไว้ สาธุเด้อ พ่อเอ้ยพ่อละตาเอ้ยสาธุเด้อ ข้ามน้ำโน้นมาไวไวขั้นเมียนมา แต่ทิศใต้อยากข้าพื้น ว่าเพนดิน เมื่อนิญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรหาญาติกาวงวาน เพิ่นเล่าขานเพียงพร้อม ว่ามา เด้อ มา ตามเสียงของของงานฉลองของตีทรง ตาหันพอใช้เอ้ยของตีดังมงมงหากได้ยินนอแล้วนั้นวิญญาณเจ้า ให้ตาวมา ดวงเอ๋ยดวงวิญญาณท่านลาเลือน แม้นกี่ปี กี่เดือนจะห่วงหา มาเถิดน้อ มารับเอาบุญ ยา ไป สถิตเมืองฟ้า สถา พร ญาติอยู่หลังตั้งใจ ให้ถึงเจ้า อย่าโศกเศร้า เสียใจ ให้หม่นหมอง มาเถิดน้อมารับไปที่ เรื่องรอ ดวงจิตพองไร ราคี สุขี เถิน สาธุเด้อ สาธุเด้อคุณตาหันคุณพ่อชัย ผู้กองชนะคอยนี้ นั้น พ่อเอ๋ยพ่อ ถ้าหากมีโนชาติหน้าอนาคตชาติใหม่ ให้ได้มาโนพบพ่อให้มารวมห่วมสกุล สำหรับชาตินี้นั้นหากได้ห่วมสกุลกู พาย กรรมได้โย ยกเอาพอไป เด้อไกลแล้ว ขอให้มีญาณแก้ว มารับเอาดวงวิญญาณ ให้นำสวน ให้นำส่ง สาธุเด้อ ขึ้นสวรรค์ทองไปโย โย พุนละเด้อพ่อตาหันพอใช้ผู้กองชนะคอยนี้ เอ่ยอย่ามี เศร้า ว่าก้าว มอง ใส่ห้อง โอ้ นอ สาธุ อายกผ้าเวร